สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะทางด้านของอินโดนีเซียไปได้นะครับในกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนนะครับสามต่อศูนย์เซตเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆรวมถึงครับเราจะมาพูดถึงข่าวข่าวการเคลื่อนไหวนะครับของ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับในกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนนะครับพวกเราเนี่ยครับล่าสุดก็สามารถเอาชนะอินโดนีเซียเจ้าภาพไปได้นะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้านะครับเกมวันนี้พูดกันตรงๆครับถือว่าเป็นเกมที่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรกับทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊คมองว่าถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะเซตที่สองเซตที่สามนะที่มีจังหวะที่ทางฝั่งของอินโดนีเซียเขาได้ขึ้นนำเราบ้างนะครับจังหวะที่ทีมชาติไทยของเราได้ตามบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับที่สนุกสนานดีนะครับผมมองว่าถ้าทีมชาติไทยของเราเนี่ยนำขาดอย่างเดียวเลยนะอาจจะไม่สนุกนะครับมีทางฝั่งของอินโดนีเซียเขาได้นำบ้าง แบบนี้โอ๊คว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนานพอสมควรนะครับซึ่งเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเป็นเกมที่พวกเราเนี่ยแฮปปี้นะครับในเรื่องของการเล่นของทีมชาติไทยนะครับวันนี้ครับคนที่โดดเด่นนะครับในมุมของโอ๊กเนี่ยโอ๊กมองว่าคนแรกเลยคือยูฟ่านะครับวันนี้ยูฟ่าทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการตี touch block จังหวะการตีหักข้อมือนะครับจังหวะการตีเขาเรียกว่ามีหลายๆจังหวะที่ยูฟ่าเนี่ยแก้ไขสถานการณ์ได้ดีการเล่นเกมรับก็ทำได้ดีนะครับโอ๊กมองว่ายูฟ่าเนี่ยยังคงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็สมราคาครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ไปเล่น วี เอ็น แอล มาแล้วนะครับยูฟ่าก็ทำได้ดีนะครับมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยังทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมตลอดนะครับสำหรับทางด้านของยูฟ่าเนาะอีกคนหนึ่งที่โอ๊กมองว่าใช้ได้เลยนะครับนั่นก็คือน้องแบมจิดาภาครับต้องบอกว่าน้องแบมวันนี้เนี่ยถือว่ารับเหนียวพอสมควรเลยนะก็คือสมราคา วี เอ็น แอล อ่ะเพื่อนจังหวะถ้าอินโดนีเซียไม่ได้ตีมาแบบบอลสูตรไม่ได้ตีทัสมารับยากๆเนี่ยโอ๊กมองว่าน้องแบมเก็บได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าน้องแบมก็ยังคงเส้นคงวาแล้วก็รักษามาตรฐานในเกมรับได้ดีมากๆนะครับอีกคนนึงที่โอ๊กต้องพูดถึงครับไม่พูดถึงไม่ได้นะโอ๊กมองว่าวันนี้ถือว่ามีความโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือกัญญารัตน์ครับเพื่อนๆในการเล่นตำแหน่ง middle block นะถือว่าทำได้ดีในหลายจังหวะครับการขึ้นโจมตีเนี่ยโจมตีได้รวดเร็วมากๆแล้วเกมบล็อกก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ กัญญารัตน์วันนี้ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจมากๆครับในอนาคตเนี่ยโอ๊กมองว่าโอกาสที่จะติด ซี วี League มีอยู่เหมือนกันนะสำหรับกัญญารัตน์นะเดี๋ยวเราดูกันว่า อนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดีแน่ๆในอนาคตนะใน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 รอบต่อไปนะครับกัญญารัตน์เนี่ยเล่นได้ดีแน่ๆแล้วในเกมต่อไปเนี่ยโอ๊คเชื่อว่ากัญญารัตน์จะทำผลงานได้ดีแน่ๆจะเป็นเกมที่ดีของกัญญารัตน์แน่ๆนะครับส่วนคนอื่นๆครับอย่างวิรัญยุพาโอ๊คมองว่าก็มีจังหวะที่ช่วยทีมชาติไทยได้เยอะเหมือนกันนะครับในจังหวะที่ทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยแอบเหนียวนะวันนี้อินโดนีเซียมีจังหวะที่แอบเหนียวเหมือนกันนะครับแต่วิรัญยุพาเนี่ยครับก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับจังหวะระเบิดบล็อกจังหวะการตีหนักๆจังหวะการขึ้นบล็อกแน่นๆนะครับก็ช่วยทีมชาติไทยเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตไปได้แก้ไขสถานการณ์ไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนมือเซตของเราวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสุภัชชาและปาริชาติเนี่ยก็ถือว่าช่วยกันเล่นได้ดีนะการลงมาของทั้งสองคนนะครับถือว่าก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราก็กลมกล่อมลงตัวมากขึ้นในจังหวะการเซตนะครับมีจังหวะการสลับลงมาเล่นกันบ้างนะครับในช่วงท้ายๆเซตก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับส่วนคนหนึ่งที่ลงมาแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยดูดีขึ้นนะครับมีเกมบล็อกที่ดูดีขึ้นนั่นก็คือใบเตยนะการลงมาของใบเตยเนี่ยโอ๊กว่าบล็อกของเราดูแน่นขึ้นดูหนาขึ้นแล้วก็จังหวะในวิธีการเล่นเนี่ยใบเตยค่อนข้างที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแล้วก็มีจังหวะการตีหลายๆครั้งเนี่ยที่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วครับวันนี้ทีมชาติไทยของเราก็ตามเป้าหมายนะในการชนะเจ้าภาพสามต่อศูนย์เซตไปได้นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะชิงชนะเลิศก็ชิงกับอินโดเนี่ยแหละเพื่อนๆนะครับเวลาเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นอย่างไรนะครับในเกมวันพรุ่งนี้เนาะซึ่งได้ดูจากสถานการณ์ตรงนี้ ขอแค่เราเล่นตามฟอร์มนะครับแล้วก็อินโดนีเซียถ้าแบบไม่เดือดมาจริงๆนะโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราน่าจะเอาชนะไปได้นะครับแต่ว่าการแข่งขันในรอบชิงอ่ะบรรยากาศเพื่อนๆมันจะยิ่งกว่านี้นะ ในเรื่องของความกดดันแล้วก็ในเรื่องของโมเมนตัมเนี่ยมันอาจจะพลิกซ้ายพลิกขวาได้รวดเร็วกว่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่โอ๊คเชื่อนะว่านักกีฬาชุดนี้ไม่มีปัญหาเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์แน่นอยู่แล้วครับหลายๆคนก็เล่นอยู่ในลีกอยู่แล้วนะครับและหลายๆคนก็ผ่านเวที วี เอ็น แอล มาแล้วนะครับอย่างทางด้านของยูฟ่าอย่างทางด้านของน้องแบมอะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าเขาผ่านการแข่งขันระดับโลกมาแล้วนะครับมาเจอการแข่งขันระดับเขาเรียกว่ารายการอาเซียนแบบนี้โอเคแหละเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แต่โอ๊คเชื่อว่าในเรื่องของประสบการณ์นะครับจะเข้ามาช่วยในรายการนี้ได้อย่างมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนก็เล่นในไทยแลนด์ลีกมาแล้วครับเจอสถานการณ์ที่กดดันมามากแล้วนะครับโอ๊คเชื่อว่าพอมาแข่งขันในรายการระดับอาเซียนแบบนี้พวกเราน่าจะเอาอยู่นะครับพวกเราน่าจะเอาอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้นะครับเพียงแต่ว่าอินโดอย่ามาเดือดมากนะ <laughs> มาเดือดมากเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าไม่อาจจะมีการพลิกๆเล็กๆได้เหมือนกันนะครับแต่โดยรวมแล้วด้วยฝีมือด้วยประสบการณ์ของนักกีฬาไทยเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าเราน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องของ ยู ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าจะมีการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงแข่งขันกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเวลา เก้าโมงตรงนะครับซึ่งก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าในแต่ละนัดแต่ละเกมเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆถ้าทีมชาติไทยของเราแพ้เวียดนามนะครับโอกาสที่เราจะไปชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีน้อยเลยนะนะครับแต่ถ้าพวกเราสามารถชนะเวียดนามได้ชนะอิหร่านได้โอกาสไปชิงแชมป์โลกก็จะสูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าทีมชาติไทยของเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนแต่โอ๊คเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้องเนยรวมถึงคนอื่นๆครับธัญพรศรีโซ่รวมถึงน้องบีมหลายๆคนเนี่ยโอ๊คเชื่อว่า น่าจะช่วยทีมชาติไทยไว้ได้นะครับในการเจอเวียดนามครับโอ๊คเชื่อว่าน้องๆเนี่ยมีความเขี้ยวพอสมควรนะครับสำหรับ ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยนะครับในการเจอเวียดนามถามว่าเป็นเกมที่หนักไหมก็น่าจะหนักพอสมควรแต่โอ๊คเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้นะครับก็ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามนะครับเวลา เก้าโมงนะส่วนทางด้านญี่ปุ่นครับจะเจอกับอินเดียนะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับแล้วก็เป็นคาซัคสถานเจอกับออสเตรเลียเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งนะครับและเกาหลีใต้เจอกับทางด้านของไต้หวันครับหกโมงเย็นครับน่าสนใจมากๆครับว่าเกาหลีใต้จะชนะไต้หวันหรือไม่นะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าพอชุดอายุโตขึ้นน่ะโอ๊คว่าเกาหลีใต้มีโอกาสจะชนะไต้หวันได้นะนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ยู ยี่สิบ ต้องบอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับเริ่มกันวันแรกก็เดือดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเกอร์มีข่าวสารข้อมูลอัปเดตอะไรจะอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต